เรื่องที่3ครับเป็นเรื่องกรณีที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ กรณีที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยสสบัญชีรายชื่อพรรครักประเทศไทย ได้อภิปรายเรื่องโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจทดแทนเนี่ย จำนวน396หลังงบประมาณ 5,848 ล้านบาท ซึ่งเรื่องนี้ ก็มีการ ผมก็ได้นำข้อมูลที่คุณชูวิทย์เนี่ยอภิปรายก็นำไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับปรากฏว่า ก็เป็นข้อมูลที่ มีความจริงอยู่ในเรื่อง โรงพักทดแทน396หลังปรากฏว่าสพอ.เมืองลำพูน ก็ได้งบนะครับจากรัฐบาลที่ผ่านมาของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์นะครับวันนี้การก่อสร้างก็ไม่คืบหน้ารวมถึงโรงพักสพอ.หาดใหญ่พวกนี้ ก็ไม่มีความคืบหน้านะครับ แล้วก็ สถานีตำรวจ สุไหงโกลก นี่คือสิ่งที่ ผมมองว่า น่าจะเป็นการ ส่อไปทาง ทุจริตและผิด และลักษณะเป็นการที่ เห็นว่าน่าจะมีการทุจริตในกระบวนการของการทำสัญญาว่าจ้างตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ เพราะ ในอดีต การก่อสร้างแต่ละกองบัญชาการเนี่ยเขามีกองบัญชาการภูธรภาค 1ถึงภาค 10นะครับ รวมถึง อำนาจ เขาจะกระจายอำนาจไปยังกองบัญชาการในการที่จะ เสนอโครงการและก็ การที่จะจัดซื้อจัดจ้างแต่ ตั้งข้อสังเกตว่า โครงการ สถานีตำรวจทดแทน396หลังเนี่ย 5,848 ล้านเนี่ย เป็นการดึงอำนาจจากกองบัญชาการแต่ละภาคมาอยู่ที่ส่วนกลางเพื่อจะให้มีอำนาจในการจัดซื้อจัดจ้างรวมถึงกำหนด TOR ต่างๆเรื่องนี้ผมมองว่าการจัดซื้อจัดจ้างน่าจะส่อทุจริตและผิดกฎหมาย และที่สำคัญมันเข้าข่ายผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ซึ่งการอภิปรายเนี่ยผมได้รวบรวมหลักฐานจากคุณชูวิทย์และเพิ่มเติมจากการอภิปรายโดยไปดูเรื่องสัญญาต่างๆเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่า เรื่องนี้ น่าจะมีคนได้ประโยชน์และน่าจะเป็นขบวนการ ทำลักษณะเดียว น่าจะคล้ายกับโครงการทุจริตอาชีวศึกษา หรือโครงการ ไทยเข้มแข็ง SP2 ของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย 5,300 ล้านเป็นลักษณะคล้ายกันเลย ซึ่งทำให้ผู้รับเหมาเนี่ยไม่สามารถจะไปก่อสร้างได้ และเสร็จทำตามสัญญาและมีการทิ้งงานเป็นจำนวนมาก เหมือนลักษณะน่าจะได้ค่าหัวคิวไปแล้ว นี่คือสิ่งที่จะเกิดความเสียหายกับงบประมาณของประเทศชาติ รวมถึงการขาดโอกาส การทำงานของเจ้าที่ตำรวจ และที่สำคัญประชาชนคนไทยที่จะขาดโอกาสในการบริการจากสถานีตำรวจทดแทน 396 หลังเนี่ยเสียหายมากครับ ซึ่งเรื่องนี้ ผมจึงรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเนี่ยนะครับจะยื่น ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เนี่ยในวันที่ 7 ธันวาคมนะครับ เพื่อจะดำเนินการ รวบรวมเอาผิดกับบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เพราะเรื่องนี้ผมมองว่า ต้องใช้กระบวนการสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษ และน่าจะเป็นคดีพิเศษนะครับ เพราะน่าจะเกี่ยวข้องกับข้าราชการ รวมถึงนักการเมืองหลายท่านนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะมีการยื่นในวันที่ 7 นะครับ หลังจากวันหยุด ก็จะดำเนินการเอาหลักฐานทั้งหมดส่งให้กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการต่อ นี่คือการสะท้อนเห็นว่าพรรคเพื่อไทย เราเอาจริงกับการตรวจสอบการทุจริตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำของรัฐบาลที่ผ่านมา หรือรัฐบาลนี้เพื่อให้ประชาชนได้มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยนั้นโปร่งใส แล้วเราก็เสนอ นโยบายไปแล้วว่าการแก้ปัญหา การปราบปรามการทุจริตเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องดำเนินการนะครับ